บรรยากาศที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ถนนพโลลังฤทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีช่างทำเทียนพรรษาเริ่มลงมือแกะสลักต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี 2565 ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 โดยในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน 121 ปีทวยราชฝ่ายธรรมงามล้ำเทียนพรรษาพร้อมกันนี้ทางชุมชนยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในการแกะเทียนเพื่อติดบนต้นเทียนอีกด้วย นายสมคิดสอนอาจช่างทำต้นเทียนพรรษาวัดศรีประดู่ได้กล่าวว่าทางชุมชนวัดศรีประดู่ได้ร่วมกับวัดศรีประดู่ทำต้นเทียนพรรษาเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนมาโดยตลอดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 เป็นต้นมา ในทุกๆปีจะส่งต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่จนได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศเป็นประจำทุกปีและเนื่องจาก 2 ปีที่ผ่านมาปัญหาโควิด -19 ระบาดทางชุมชนเลยได้มีการงดทำต้นเทียนแต่ยังร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดเพื่อสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา และในปีนี้เนื่องจากปัญหาอุปสรรคในการทำต้นเทียนเนื่องจากราคาขี้ผึ้งเพิ่มขึ้นแต่ทางชุมชนไม่ท้อยังคงเข้าร่วมประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีโดยการทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางในนามของศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ร่วมกับทางวัดชุมชนและหน่วยงานภาครัฐที่ช่วยการสนับสนุนเพื่อสืบสานงานประเพณีให้คงอยู่ประกอบกับศูนย์การเรียนรู้มุ่งหวังที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของเทียนพรรษาให้แก่ลูกหลานสืบไป นายสมคิดยังได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่สนใจในเรื่องของเทียนพรรษาแต่ละคุ้มวัดซึ่งขณะนี้กำลังเร่งมือแกะเทียนใครที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมและร่วมแกะเทียนได้ทุกวันที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาศรีประดู่ถนนพระโรรังฤทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ชาวชุมชน วัดศรีประดู่ของเรานะครับ เราทำเทียนนี้เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีนี้มาตลอดครับเริ่มตั้งแต่ปี 2511 เป็นต้นมานะครับก็และเป็นเวลานานนะครับอันนี้มากนะครับเราก็ทำเทียน ทุกๆปีครับ ขนาดใหญ่ครับต่อมาจึงได้รับรางวัลชนะเลิศ และก็รองชนะเลิศเป็นประจำทุกปีครับแต่เนื่องจากว่าปัญหาโควิดเราก็เลยงดส่งงดทำอยู่2 ปีนะครับแต่ว่าเราก็ร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดอยู่นะครับมีกิจกรรมต่างๆเราก็ร่วมมือกันนะครับเพราะว่าสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของเราสำหรับในปีนี้นะครับอันนี้ เนื่องจากว่า เรา มันมีปัญหานะครับเรื่องนี้ครับการทำเทียนครับมากเลยครับเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างครับแต่ว่าชุมชนของเราครับก็ไม่ท้อถอยครับก็ยังทำงานเข้าร่วมงานประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับโดยทำต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับ ทำในนามของ ศูนย์การเรียนเทียนพรรษาศรีประดู่ร่วมกับทางวัดและก็ชุมชนนะครับและก็หน่วยงานภาครัฐนะครับ ช่วยกันสนับสนุนเพื่อสืบสานงานประเพณีให้ คงอยู่ครับและเนื่องจากว่าที่นี่ครับเป็นศูนย์การเรียนด้วยนะครับเราก็มุ่งประเด็นที่ว่า ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของ เทียนเข้าพรรษาให้แก่ ลูกหลาน เยาวชนนะครับหรือว่าแขกบ้านแขกเมืองครับให้เยี่ยมชมได้ตลอดนะครับเวลานะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะ หน้าเทียนอย่างเดียวหน้า ปกติครับเราก็สามารถที่จะ ให้เปิดโอกาสให้ท่านเข้าชมได้ถ้าจะพูดถึงงบประมาณครับ มันยังน้อยอยู่ครับเพราะว่าแต่ละต้นนี้ครับลงทุนมากนะครับนะ โดยเฉพาะปีนี้ครับนะครับวัสดุต่างๆก็ขึ้นแบบว่าแบบเท่าตัวเลยนะครับอันนี้จะขึ้นหมดทุกอย่างครับอันนี้ไปกราบนมัสการหลวงพ่อแล้วว่าทำเป็นไงปีนี้ทำแล้วโอ้ไม่รู้ใครจะมาช่วยเราครับ เพราะงบขนาดนี้ไม่สามารถที่จะทำได้ท่านบอกนี่ครับ ก็เลยว่าตกลงก็ ทำเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ครับให้แก่ลูกหลานเยาวชนนะครับ ในฐานะที่ว่าผมก็เป็น ครูภูมิปัญญาไทย